เราก็ได้ไปดูร้านหมูทอดเจ้าอื่นๆ แล้วเราเห็นเขาประสบความสำเร็จ มันน่าจะง่ายที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทางเราก่อน แต่จริงๆมันก็ไม่ง่าย แม้แต่เรื่องหุงข้าว เรายังหุงไม่เป็นเลยตอนแรก
พอออกมาทำปุ๊บสองเดือนแรก ไม่พอน้อยก็กลับบ้านร้องไห้เลย
ผมชื่อวิรศักดิ์บุญหลงนะครับ ตอนนี้เปิดเป็นร้านอาหารครัวแม่แก้วข้าวหมูทอด ตอนแรกอะทางผมก็เป็นพนักงานบริษัท เราก็ได้ไปดูร้านหมูทอดเจ้าอื่นๆ แล้วเราเห็นเขาประสบความสำเร็จ เราก็คิดว่าตรงนี้มันมันง่ายนะสำหรับเราที่ที่เริ่มจากศูนย์ ก็เลยอายึดตรงนี้แหละข้าวหมูทอดแหละ แล้วก็อิงราคาตามเขา ก็เลยออกจากงานกันมาสามคน แล้วก็มาตั้งเป็นร้าน ครัวแม่แก้วข้าวหมูทอดขึ้นมาจากที่ไม่เคยทำเลย ก็มาถึงร้านประมาณตีห้าสี่สิบพอผมเปิดร้านมาถึงเปิดร้านปุ๊บน้องบีต้องหุงข้าวก่อนออยเขาก็จะไปจัดเตรียมหมูในการทำครัวนะครับแล้วก็แกงต่างๆออกมาบีก็ดูความเรียบร้อยหน้าร้าน
ชื่อเพนพรแก้ววิเศษนะคะ ก็ทำหน้าที่เป็นแม่ครัวของที่นี่เป็นหลักเลย ไม่ชอบเลย รู้สึกว่าไม่ไม่ชอบการทำอาหารเลย แล้วก็เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว โดนเขาบิว อยากให้ทำอยากให้ มีกิจการเป็นของตัวเองไหม อยากจะเริ่มต้นใหม่ไหม เราจะเป็นลูกน้องเขาอย่างนี้ไปตลอดหรอ แล้วมันจะโตไหม ถ้าเราไม่ลองทำเราจะรู้ได้ยังไง ก็เลยลองมาเปิด YouTube ดูว่าเขาทำกันยังไง ทอดหมูยังไง ทำอาหารยังไง อะไรยังไง แล้วก็ ก็จนทุกวันนี้สองปีแล้วค่ะ หลักการในการทอดหมูที่เราเรียนรู้มาจากใน YouTube อ่ะ โดยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้มาตรฐาน เขาก็จะใช้เวลาเป็นตัวกำหนด แต่ที่เสริมขึ้นมาที่ตัวเอง ได้เห็นได้ทำจริงขึ้นมาเนี่ย ก็เกิดจากการสังเกตด้วย อย่างการทอดหมูเนี่ย เขาบอกว่าให้ดูไฟต้องไฟกลางนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ มันต้องดูเรื่องเวลาด้วยประกอบเป็นหลัก ไม่ใช่จะดูไฟอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เราถ่ายทอดให้กับน้องๆที่เขาไปช่วยเราได้ในครัว จริงๆคือ ใช้เวลาในการควบคุม ก็แต่ละชนิดจะใช้เวลาไม่เท่ากัน เพราะว่า เราก็อยากให้คนอื่นเขาทอดเหมือนกับที่เราทอดได้ไง เราก็ต้องพยายาม ให้เขาทำแบบในแบบที่เราทำได้ อยากจะถ่ายทอดให้คนอื่นทำด้วยอ่ะ เราไม่อยู่หรือว่าเราอยากให้ใครมาช่วยเราจะได้สอนเขาได้ เราก็เลยคอยสังเกตว่ามันใช้เวลากี่นาที ใช้แป้งเท่าไหร่ ใช้น้ำมันใช้ความร้อนยังไก็ประมาณ
ชื่อกนกวรรณวุฒิประดิษฐ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อบีค่ะ หน้าที่ของหนูตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะเป็นแบบสับหมูอยู่หน้าร้าน เก็บตังค์จ่ายออเดอร์ แล้วก็รับออเดอร์ คอยเคลียร์ลูกค้าหน้าร้าน ถามว่าช่วงแรกเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเลย เพราะเราไม่เคยแบบขายของแล้วยืนทั้งวัน แล้วก็แบบเก็บร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยปกติการทำงานออฟฟิศมันก็จะนั่งทำแล้วก็มีเวลาพักบ้างไปนู่นไปนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คนละเรื่องเลยกินข้าวยังไม่มีเวลากินเลย
พอไปถึงเก้าโมงของเราก็ครบแล้วเราก็จะขายทันลูกค้าที่มันพีคสุดๆของช่วง ก็คือในช่วงเช้าไปจนถึงช่วงบ่ายนี่แหละ ไก่ทอดไก่ทอดซอสกะเพรา ช่วงบ่ายเราก็โทรสั่งหมูพอสักประมาณบ่ายสองหมูจะมาส่งตอนนี้เราก็มาเตรียมขั้นตอนแล้วมาล้างมาหมักมาตัดชิ้นมันออกอพอเราทำเสร็จปุ๊บเราหมักเสร็จเราใส่ถุงพลาสติกแล้วแยกเป็นโลแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เพื่อไว้ขายวันพรุ่งนี้อพอหลังจากกิจกรรมนั้นเสร็จคราวนี้เราก็เคลียร์ร้าน
เดือนสองเดือนแรกมันไม่เป็นตาม ที่เราคิดเลย คนละเรื่องกันเลย จากที่คิดไว้เฮ้ยมันต้องขายได้มันต้องมีคนกินดิเขาก็ต้องกินกันมั่งแหละข้าวหมูทอดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันมันไม่ใช่มันมันยังไม่เป็นที่รู้จัก
ตอนนั้นร้องไห้เลย เพราะว่าเราทำงานเอ่ออยู่บริษัทอะ เงินเดือนเราค่อนข้างสูง ตำแหน่งงานเราก็ดี อยู่ได้สบายๆอะไม่จำเป็นต้องออกมาเหนื่อยอะไรขนาดนี้ แต่ พอออกมาทำปุ๊บสองเดือนแรก ไม่พอ มันรู้สึกว่ามันมันน้อย ก็กลับบ้านร้องไห้เลย
เงียบแบบเราเรานั่งเนี่ย ยอดขายวันหนึ่งเนี่ยมันมันมันก็ใจหายนะเราเพราะเราทำงานบริษัทมาเราเราเคยได้เป็นลักษณะเงินเดือนใช่ไหมครับมาถึงจุดตรงนี้เรารู้สึกเฮ้ยทำไมวันนี้เราเราลงแรงไปตั้งแต่เช้าที่เราเปิดร้าน ตั้งแต่เตรียมวัตถุดิบทำไปจนถึงเย็นเฮ้ยทำไมมัน คิดกำไรออกมาแล้วมัน มันไม่มีกำไรเลยมันขาดทุนซะด้วยซ้ำ เราเริ่มต้นที่คู่ค้าเราก่อนเขาเลือกหมูเกรดที่ดีมาให้เราอย่างร้านอื่นๆที่ผมเจอเนี่ยมันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆมันก็จะมีมันอยู่เราก็เลยตัดให้มันเหลือชิ้นเล็กๆโดยที่เอามันออกไปเลยสันคอที่ร้านเนี่ยขายดีที่สุด เนี่ยมันไม่มีมันมันจะนุ่ม คือเราเราจะหยุดนิ่งไม่ได้เราจะต้องไปดูด้วยว่าเฮ้ยร้านรอบตัวเราเนี่ยมันมีอะไรขายบ้างยกตัวอย่างอย่างเล้งเราก็ไปลองกินร้านอื่นเออดีนะแล้วเราก็มาดูละแวกเราว่าละแวกเรามีขายไหมละแวกเราไม่มีเลยเราก็ เอาอันนี้มาลองขายสิ ตอนเปิดร้านแรกๆที่มันไม่ดีนะครับแล้วเราเราก็พลิกตอนนั้นอ่ะทางร้านเรามีเก๊กฮวยคือคนคนมากินในร้านเนี่ยสามารถเติมเก๊กฮวยเป็น refill เลยมันก็ยิ่งดูคุ้มค่ามากขึ้นในในหนึ่งชุดที่เราขายสามสิบบาทนะครับ หลังจากนั้นลูกค้าก็จะไปบอกต่อกันในการแถมน้ำเก๊กฮวยของเราอะนะครับมันมันเหมือนว่าเป็นการเพิ่มความคุ้มค่าในของที่เราขาย อ่าอย่างเราขายสามสิบบาทมีน้ำเก๊กฮวยด้วยถ้าปกติคุณไปกินร้านอื่นเนี่ยมันต้องมีห้าบาทละแก้วเล็กๆแก้วประมาณขนาดนี้แต่คราวนี้คุณ refill ได้เลยในจุดเริ่มต้นของเราแม้กระทั่งไรเดอร์เราก็ให้กินฟรีด้วยไม่ได้มาสั่งกินนะก็กินฟรีด้วยแต่ในผลกลับกันไรเดอร์เหล่านี้เขาก็กลับมากลายเป็นลูกค้าเราด้วยเยอะนะครับไม่ใช่น้อยแต่แต่ช่วงนี้เราเราเรายังไม่ได้ทำเนื่องจากมันมีสถานการณ์อะไรพวกนี้เข้ามา
เคยลืมไหมลืมคือถ้าอันไหนถ้าลูกค้าโทรกลับมาหรือบางทีเราเฮ้ยเราลืมเรานึกขึ้นได้อย่างเงี้ยเราก็จะโทรไปหาลูกค้าโดยโดยเราจะไม่ได้แบบไม่โทษไรเดอร์ไม่อะไรนะไม่เกี่ยวกับไรเดอร์เลยเราจะตัดไรเดอร์ออกเลย เราก็จะรับผิดชอบกับลูกค้าเองโดยการแบบโอนเงินคืนหรือว่าให้ลูกค้าสั่งเข้ามาใหม่แล้วเราจ่ายทุกอย่างให้หมดค่ะ
พอเรามาถึงจุดนี้ร้านที่เราเปิดมาเนี่ยจากที่เราเริ่มเป็นศูนย์เนี่ยแล้วเราไม่มีประสบการณ์เลย มาถึงณจุดตรงนี้ที่ที่เราทำได้ขนาดนี้เราว่ามันมันสำเร็จแล้วมันสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ให้เรา อยู่ได้สบาย
สุขเยอะกว่าการเป็นพนักงานบริษัทเหนื่อยกว่าใช่แต่ มันมีความสุขในที่แบบว่าเราทำไปแล้วแบบเราได้คุยกับครอบครัวเราทำเราทำงานเป็นระบบครอบครัวด้วยค่ะมีความสุขกับการทำงานทุกอย่างทุกเวลา
ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องถือกระเป๋าแพงๆไม่ต้องใส่นาฬิกาหรูๆไม่ต้องไปแข่งกับใครเจอลูกค้าก็เฮฮาไม่มีเรื่องอะไรให้รบกวนใจวุ่นวายเลยจากที่เคยร้องไห้ก็กลับบ้านมีความสุขกินอิ่มกินเยอะ <laughs>
ในการเพิ่มช่องทางทาง Delivery เนี่ยมันช่วยช่วยเยอะถ้าเราขายแต่หน้าร้านเนี่ยเราอยู่ไม่ได้
ก่อนโควิดหน้าร้านเยอะกว่าพอมีเริ่มมีโควิดออนไลน์เยอะกว่าค่ะ
รูปภาพอะมันสำคัญในการนำเสนอการขายใครจะมองว่าไม่สำคัญนี่เราเราว่ามันเป็นตัวดึงดูด ในการกินมากๆมากๆเลย